สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจกลับมาวันนี้เรามีรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานำเสนอคันนี้พิเศษแน่นอนนะครับคันนี้เรามาพร้อมกับมาตรฐานการคัดรถตู้ที่มั่นใจได้นะครับรถตู้ของเราคัดพิเศษเกรด A ทุกคันแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โลเท่านั้นเองราคาสุดคุ้มไปเลยครับคันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆคันถัดไป TOYOTA COMMUTER คันนี้มีดีกว่าทุกคันแน่นอนครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น กิโลเข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะๆทุกคันวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเรียกว่าเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยคันนี้นะครับได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นสวยๆแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นหน้าตายอดนิยมนะครับเป็นโฉมยอดนิยมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับชุดกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับสีสันสวยงามนะครับโครงสร้าง มั่นใจได้นะครับตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถกับวินวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้แน่นอนนะครับคันนี้นะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูชุดหน้ากันนะครับ บริเวณชุดหน้าเนี่ยฮะโอ้โหสวยใสใหม่ปิ๊งเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถตู้คุณภาพสูงคุณภาพเยี่ยมเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียวนะครับคันนี้ รถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมๆเนี่ยฮะสวยงามลงตัวเนี่ยฮะโอ้โหแม่ปั๊มเบรกต่างๆนะครับเนี่ยฮะตัวม้าต่างๆอยู่ครบเลยนะครับเส้นสายรายละเอียดต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับซีลซิลิโคนบริเวณฝากระโปรงรถเดิมๆไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับบริเวณใต้ฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์รถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับรถทุกคันของวินรถตู้นะครับเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับเราคัดแล้วคัดอีกนะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้แน่นอนนะครับตัวซีลทางมะพร้าวด้านในนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับซอกหน้าซอกในไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนไฟแนบไฟหน้าเดิมนะครับเดิมแท้โรงงานไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับชุดหม้อพักน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะฮะสติ๊กเกอร์มอกเนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับ รถไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอน ตัว mark ต่างๆ บริเวณหัวน็อตนี่ฮะ ชัดเจนนะครับ สวยๆ เดิมๆ ชุดอินเตอร์นะครับ สวยๆ ไม่มีล้มอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะ นี่คือรถคุณภาพจากวินรถตู้นะครับ นี่ฮะ เอารถตู้สวยๆ ไปใช้กัน คันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะฮะ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย เอารถสวยๆ ไปใช้กัน คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ รถใหม่ป้ายแดงล้านสองนะครับ วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ คุ้มค่าแน่นอน ไล่เรียงกันไปต่อเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ คันนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนครับ นี่ฮะ กระจกเดิมๆนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับ เดิมแท้แน่นอน วินรถตู้ขายแต่รถสวย ขายแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับ กระจกข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับ COMMUTER ให้มาดี ที่สำคัญบริเวณสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถเนี่ยฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะ สวยงามครับ รถตู้นะครับ รถตู้สวยๆ แท้ๆ เดิมๆ ดูง่ายนะครับ เรียกว่าถ้าชนมารู้เลยนะครับ ชนมารู้เลย นี่ฮะ บริเวณรางน้ำ รางน้ำนะครับ เป็นจุดสังเกตตาเปล่ามองตาเปล่าดูออกเลยฮะ นี่ฮะ สปอตเม็ดอาร์ค เรียงตัวสวยๆ แบบนี้ สวยๆ เดิมๆ โรงงานนะครับ เดิมๆ โรงงาน นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆ เลยนะครับ รถไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอน มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ เอารถตู้สวยๆ ไปใช้กัน ตัวสปอตเม็ดอาร์ค บริเวณตัวถังเนี่ยครับ รอยเชื่อมจากโรงงานเลย มั่นใจได้นะครับ กระจกเดิมแท้แน่นอน กระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอน คันนี้นะฮะ บริเวณผู้โดยสารนะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ สะอาดสะอาด สวยๆ ใสๆ ใหม่ๆ ปิ๊งๆ เลยนะครับ รถหน่วยงานข้อดีคือ เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะครับ ไม่ช้ำ รถใช้งานน้อยไม่ช้ำนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ครบ ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ คู่หน้ามาให้ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้แน่นอนนะครับ ซอกหน้าเดิมๆเนี่ยฮะ น็อต น็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับ เดิมๆไม่มีขยับแต่อย่างใด โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ นี่ฮะ สีเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้ ไม่มีการโป๊พ่นทับมาแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้เลย หูกรอนเนี่ยฮะ เดิมๆ ไม่มีขัน ไม่มีไข ไม่มีขยับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ รถตู้เนี่ยฮะ จะมีสปอตเม็ดอาร์คตรงบริเวณทางขึ้นตรงซุ้มล้อด้านหน้านะครับ รถถ้ามีการโดนชนมานะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะหายไป โดนลบ โดนโป๊หายไปนะครับ อันนี้ นี่ฮะ เดิมๆ สวยๆ เดิมๆ แน่นอนนะครับ ด้านล่างนะครับ ได้เป็นล้อ ล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า ยางได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ ถัดมานะครับนี่ฮะ ตัวสปอตเม็ดอาร์คด้านในนะครับ บริเวณซอกใน โอ้โห สวยๆ เลยครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆ ไว้ใช้ ตัวสปอตเม็ดอาร์คบริเวณแชสซี ชัดเจนครับ ไม่มีการโดน ไม่มีการชนมาแน่นอน ช่วงล่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้นะฮะ นี่ฮะ ซุ้มล้อสวยๆ เดิมๆเลย รถไม่มีการจมน้ำลุยน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน บริเวณเครื่องยนต์โอ้โห สวยๆ ใสๆ นี่ครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แห้งๆ ไม่มีหยด ไม่มีเยิ้มนะครับ น็อตยังอยู่ mark อยู่ครบเลย สวยงามมากนะครับ สวยๆ เดิมๆ ใครหาอยู่นะครับ รถตู้สวยเดิม ประวัติศูนย์นะครับ เป็นรถหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ต้องวินรถตู้เท่านั้นนะครับนี่ฮะเอารถสวยๆ ไปใช้กัน เอาไปไม่ต้องลุ้นนะครับ สภาพเดิมๆ แน่นอน เดิมโรงงานแน่นอนที่สำคัญนะครับ เช็คประวัติศูนย์เป๊ะๆหมื่นโลเข้าศูนย์ปุ๊บ เปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองแท้ศูนย์เท่านั้นนี่ฮะมั่นใจได้เลยนะครับ สวยงามมากๆ ตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ที่สำคัญตรงนี้ฮะบริเวณแผ่น plate นี่ครับแผ่น plate ผลิตเดือน สิงหาปี สิบเจ็ด นะครับ ชัดเจนนะฮะสวยงาม คันนี้ใครหาอยู่นะครับ อยากได้รถตู้คุ้มๆ สภาพคุ้มๆ ไว้ใช้นะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่ง แต่สภาพน้องๆ ป้ายแดงแนะนำคันนี้เลยนะครับ COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้ได้ไป สิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์แปดหมื่น เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โล นะครับ คุ้มค่ามากๆเนี่ยฮะ สวยๆ เดิมๆ นะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสี่แถว เบาะผ้าสี่แถวเดิมโรงงานเลยนะครับ เดิมๆ โรงงาน น็อตไม่มีขยับเลย เก้าอี้ยังเดิมๆเลยครับ บางตัวยังไม่ได้นั่งด้วยซ้ำนะฮะนี่ฮะสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหานะครับรถตู้สักคันคุ้มๆ เอาไปทำ camper van ตอนนี้กระแสกำลังมานะครับ camper van เอาไปทำนะครับ อันนี้เราก็จะ เบาะเดิมๆโรงงานก็ไม่ต้องเสียดายเบาะนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ หลังคงหลังคาเดิมๆหมดเลยนะครับ เอาไป custom เอาไปใช้เอาไปเดินทางนะครับ ท่องเที่ยวกับครอบครัวต่างๆนะครับ ว่ากันไปเลยนะฮะนี่ฮะรถตู้สวยๆคุณภาพเยี่ยมนะครับ รถตู้ของเราไม่มีเป็นรถตู้สาธารณะ รถตู้ติดแก๊สเราไม่เอามาขายเลย เราขายแต่รถตู้สภาพเดิมๆสวยๆเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ มีรายได้ประจำนะครับเงินเดือน สามหมื่น ขึ้นไป โทรมาคุยกันทักมาคุยกันครับ ศูนย์หกสี่ แปดสองหก เจ็ดหนึ่งหกห้า เอารถตู้สวยๆไปใช้นะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ชั่วโมงนี้นะครับเราขายความคุ้มค่านะฮะจะมีสักกี่คันนะครับรถตู้ถูกๆในตลาดมีเยอะ แต่จะมีสักกี่คันนะครับที่มั่นใจได้ตรวจสอบได้ราคาเป็นธรรมนะครับนี่ฮะต้องวินรถตู้เท่านั้น ทักมาเลยครับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้นะฮะด้านในนะครับเนี่ยฮะ สวยๆเดิมๆนะครับสปอตเมทอาร์คชัดเจนนะครับเนี่ยฮะไม่มีการโดนไม่มีการชนมาแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับวินรถตู้บริเวณ step ตรงบันไดตรงนี้นะฮะนี่ฮะรถตู้ใช้งานน้อยนะครับสังเกตได้ครับจะไม่ช้ำการใช้งานน้อยนะครับน็อตบริเวณเบาะนะครับเก้าอี้ต่างๆ เดิมๆเลยนะครับพรมพื้นเดิมโรงงานหมดนะฮะบริเวณประตูนี่ฮะไม่มีโดนไม่มีชนสปอตเมทอาร์คนะครับจุดสังเกตง่ายครับรถตู้ดูง่ายรถตู้แท้เดิมดูง่ายนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ครบสมบูรณ์นะครับใช้งานได้เลยนะฮะ ประตูบานสไลด์ลื่นๆนะครับลื่นๆกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน คันนี้ใครอยากได้เดิมๆเอาไปใช้นะครับแนะนำเลยครับคันนี้นะฮะทะเบียนแปดแปดสี่หนึ่งนะครับคันนี้เอาไปเลยครับเอาไปใช้กันนะครับคุ้มค่าแน่นอนไฟท้าย two-tone นะครับไฟท้าย two-tone ได้เป็นกระจกช่วยมองถอยนะครับก้านปัดน้ำฝนมีมาให้ไฟเบรกตรงที่สามได้แน่นอนนะครับกระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เปิดออกมาตรงนี้โอ้โหเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆเบาะเดิมโรงงานนะครับด้านหลังอันนี้พับได้ด้วยพับได้แยกได้เป็นสองตอนนะครับพับซ้ายพับขวาเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ด้วยนะฮะเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับเบาะเดิมๆโรงงานบริเวณ Sport Med Arc ด้านข้างเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่ครับรถไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับมั่นใจได้นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆครับคันนี้ ใครมองหาอยู่นะครับโทรมาด่วนเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้านี่ฮะเอารถตู้สวยๆไปใช้กันเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันเดิมโรงงานทั้งคันเป็นรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานนี่ฮะ Sport Med Arc เดิมๆเรียงตัวสวยๆไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนไฟท้ายแท้เดิมไทยคุยโตะชัดเจนนะครับไฟท้ายไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนจุดสังเกตอีกจุดนึงนะครับนี่ฮะด้านหลังนะฮะเราก็จะมีเป็น Sport Med Arc หกจุดเรียงตัวกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านในห้าแล้วก็ซ้ายอีกหกนะครับนี่ฮะชัดเจนท้ายไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนเอ่อตัวเก้าอี้นะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะนี่ฮะตรงซุ้มล้อสังเกตจะมีเป็นจุด Sport Med Arc อยู่นะครับจะมีเป็นจุด Sport Med Arc อยู่ไกลๆตรงนั้นนี่คือไม่โดนเลยครับไม่มีการโดนไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับรถตู้แท้ดูง่ายรถตู้แท้ดูตาเปล่าได้เลยนะครับบริเวณฝากระโปรงหลังเนี่ยครับซีลซิลิโคนต่างๆสวยๆเดิมๆเรียงตัวสวยๆนะครับไม่มีบูบี้บุบบิบแต่อย่างใด เนี่ยฮะโอ้โหสวยงามมากนะครับใครกำลังมองหาอยู่รถตู้สวยๆคุ้มๆนะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นสันเหลี่ยมคมเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆสันเหลี่ยมคมสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ยฮะ ตรงๆสวยๆเลยไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับบริเวณรางน้ำด้านบนเนี่ยฮะ รางน้ำด้านบนนะครับตัว Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆเลยไม่มีพลิกตะแคงไม่มีชนข้างมาแน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้นะครับเปิดออกมาด้านหน้านี่ฮะบริเวณคนขับนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เป็นวัสดุไวนิลขึ้นรูปได้เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะครับปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีมาให้ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้เหมือนเดิมนะครับซอกหน้าสวยๆ นี่ฮะเดิมๆสวยๆเลย ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถตู้สวยๆเดิมๆไปใช้ เนี่ยฮะเอาไปไม่ต้องลุ้นครับเอาไปไม่ต้องลุ้นรถหน่วยงานแท้นะครับคันนี้เฉลี่ยวิ่งหนึ่งวันหนึ่งประมาณสี่สิบโลเท่านั้นเอง มั่นใจได้เลยนะฮะบริเวณด้านข้างนี่ครับอันนี้ใช้น้อยมากนะครับสีเราจะไม่มีไปโป๊ทับนะครับอันนี้จะเป็นเดิมๆเลย Sport Med Arc เป็นร่องรอยการขึ้นลงรถมาตรฐานนะครับตัวสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับยังอยู่เลยนี่ฮะโอ้โหสวยเดิมมากๆนะครับด้านในใหม่กริบเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านสไตล์สปอร์ตพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยไม่มีกรอบไม่มีแตกโอ้โหใหม่ๆเลยครับตึงๆใหม่ๆเลยฮะเงาๆเลขไมล์นะครับชัดเจนครับ แปดหมื่นห้าพัน โดยเฉลี่ยนะครับรถหกปีนะครับวิ่งประมาณวันหนึ่งสี่สิบโลประมาณสี่สิบโลนะครับสวยๆเลย ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยกระจกมองข้างนะครับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยฮะสะอาดใสๆนะครับสวยๆใสๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลย นี่ฮะเป้งๆแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆครับเดิมทุกอย่าง เดิมทุกอย่างนะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยเท่านั้นเนี่ยฮะตัว คู่มือต่างๆนะครับชุดคู่มือต่างๆวิทยุวิทยุเดิมๆโรงงานหมดเลยเนี่ยฮะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงครับรถตู้สภาพน้องๆป้ายแดงต้องวินรถตู้เท่านั้นครับนี่ฮะคันนี้ชัดเจนนะครับแอร์ได้เป็นแบบแอร์ manual ปรับได้สี่ระดับชุดควบคุมแอร์หลังนะครับไฟส่องสว่างด้านหลังมีมาเรียบร้อยที่วางที่ช่องใส่บุหรี่ช่องเขี่ยบุหรี่นะฮะแล้วก็ power outlet มีมาให้เกียร์เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับแรงประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเบรกมือก็เป็นแบบมือดึงมาตรฐานนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะฮะคุ้มๆนะฮะคันนี้เลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับนะครับลูกค้าประวัติดีดอกเบี้ยพิเศษด้วยคันนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ได้เป็นชุดวางของนะครับใหม่กริบเลยนะครับวางเอกสารเส้นเอกสารวางข้าววางของแก้วนงแก้วน้ำว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เป็นเบาะพับปรับขึ้นมาได้ ตัวบริเวณกระจกมองหลังนะครับอันนี้ปรับลดแสงแบบมือนะครับปรับลดแสงแบบมือม่านบังแดดสองข้างนะครับใช้งานได้ปกติไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกติ นี่ฮะรถสวยรถเดิม ต้องวินรถตู้เท่านั้นครับเนี่ยฮะเอารถตู้ไปใช้งานนะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจเอาไปเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวรับส่งเด็กๆต่างๆว่ากันไปเลยนะครับคันนี้หรือว่าจะเป็นสาย camper van จัดให้เลยครับคันนี้นะครับเอาเบาะออก custom ด้านในทำตู้ทำเตียงว่ากันไปนะครับตามสไตล์เลยนะฮะคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานคุ้มๆไว้ใช้แนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับวิ่งเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โลเท่านั้นเองคุ้มค่าแน่นอนนะครับรถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนวันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยโทรมาคุยกันครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เอารถตู้สวยๆไปใช้กันครับคันนี้นะครับเราจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศด้วยนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆรายได้ประจำ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันไลน์เบอร์เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถตู้ทั้งทีต้องซื้อรถตู้กับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้หน่วยงานขายแต่รถตู้สวยสภาพเดิมโรงงานเท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปจะเป็นรุ่นไหนนั้นฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ